ครับวันนี้มา อยู่กับเจ้าบุญช่วยนะครับ พาบุญช่วยออกจากคอกนะครับ มันก็มาเล่นมาหยอกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะนำเสนอเกี่ยวกับ เรื่องของวัวนะครับที่อาศัยอยู่ ในคอกนะครับไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกนะครับ คอกของเราก็จะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ มูลวัวทับถมกันเยอะแมลงวันพวกแมงต่างๆนะครับก็จะมากัดนะครับ ก็จะมี ตุ่ม นะครับให้เราเห็นบ้างนะครับ ตุ่มเล็กๆนะครับกลัวว่า มันจะเป็น ลัมปีสกินนะครับ เนื่องจาก แมลงต่างๆที่คอยมากัดมันนะครับ สังเกตเห็นหลายตัวเหมือนกันนะครับ น้องหมอกของเราก็มีตุ่มค่อนข้างจะ ใหญ่เหมือนกันนะครับ เป็นช่วงฤดูที่เริ่มทำนานะครับก็ จะ ให้วัวเราอยู่ในคอกนะครับ ผลเสียก็อาจจะเป็นพวกแมลงนะครับเราก็ควรจะ ทำความสะอาดคอกนะครับฉีดพ่นยาบ้างนะครับ หลายสัปดาห์นะครับยังไม่ได้ฉีดให้เลย ยุงก็จะเยอะแมลงต่างๆนะครับ ที่เป็นพาหะ อาจจะทำให้วัวของเราเป็นโรคผิวหนังนะครับพวกลัมปีสกินที่เคยระบาดหนักนะครับ บุญช่วยก็เจอตุ่มเล็กๆนิดนึงนะครับ คิดว่าน่าจะไม่เป็นอะไรมากนะครับ แต่น้องหมอกของเราตุ่มก็ค่อนข้างจะ มีแล้วก็ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับตรงบริเวณ ลำคอเนี่ยนะครับเดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปดู น้องหมอกสักนิดนึงนะครับ กำลังกินอาหารอยู่ สังเกตวันสองวันเมื่อกี้เหมือนจะมีตุ่มนะครับไอ้น้องหมอกของเราเนี่ย ตรงบริเวณลำคอ นะครับฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้ไม่มีนะครับเฮ้ยแสน ถอย เดี๋ยว พาทุกท่านมาดูฝั่งซ้ายสักเล็กน้อย ว่าจะมีตุ่มไหมนะครับ มีไหมเอ่ยน้องหมอก ลูบๆดูนะครับมีตะปุ่มตะป่ำไหม เหมือนจะไม่เห็นแล้วนะครับ น่าจะโอเคอยู่ น้องหมอกของเรา คำแสน คอกก็จะ ค่อนข้างจะเปียกลึกนะครับ ยังไม่ได้ขุด ออกไปนะครับ อ๋อเห็นแล้วครับน้องหมอกตรงช่อง บริเวณท้องครับ มาดูปุ่มน้องหมอกกันตุ่มของน้องหมอกนะครับ เห็นแล้วสองตุ่มเฮ้ยแสนจะดื้อ แสน แหมน้องหมอกก็เดินหนีซะอย่างนั้น เดี๋ยวตามน้องหมอกไปดูตุ่มสักหน่อยเห็นสองตุ่มครับ บริเวณท้อง นี่ครับ ตุ่มไต ค่อนข้างจะแข็ง นะครับหนึ่ง จุดน้องหมอกแสนจะดึก นี่นะครับ มีตุ่ม อาจจะไม่ใหญ่มากนะครับ อาจจะไม่ใช่ลัมปีด้วยนะครับ ก็ต้องดูแลรักษากันต่อไป นะครับ ถ้าเป็นลัมปีขึ้นมาเดี๋ยวจะ ไม่ดีเอานะครับ แสนจะดึก น้องแสนก็ไม่มีอะไรไม่มีตุ่มนะครับแต่จะมีแต่ความดื้อ ความหิวนะครับอยากกินหญ้า น้องคำแสน ดื้อ แสน เจอ ตุ่มของน้องหมอกสองตุ่มครับแต่คำแสนเรามา จะมา ขิดจะมาชนอยู่เรื่อยนะครับ แล้วแสนขอถ่ายวิดีโอหน่อย อย่าเพิ่งชน อยู่ฝั่งซ้ายครับท้องฝั่งซ้ายของน้องหมอก ก็จะมีตุ่มอยู่ ประมาณ2ตุ่มนะครับไม่ค่อยใหญ่มาก อาจจะไม่ใช่ลัมปีสกินนะครับ อาจจะเป็นเพราะ พวกแมลง กัดมันนะครับเป็นตุ่มแข็งๆนะครับไม่เยอะ ดูสังเกตต่อไปนะครับดูแล วัวของเราต่อไปนะครับให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเหมือนคนเรานะครับ โรคระบาดค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้ นี่ตุ่ม แข็งๆหนึ่งตุ่ม นะครับ ไว้แค่นี้ก่อนครับ คำแสนของเราดื้อมากนะครับ ชนน้องชนเจ้าของอีกต่างหาก นะครับไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับผม